มันเป็นวิดีโอเหรอ สองสองสองทันไหมเนี่ย
เซาซีเซาซีเซาซี
ไม่เมาหนังก็ดูผ่านกล้องไปเลยไม่เคยเห็นมันขึ้นจากน้ำเลย
มิว มิวเธอลุกขึ้นยืนเธอจะเห็นว่าออกจากตรงไหน
จริงจริงน้องจะถ่ายน้องจะถ่าย
อยู่ตรงนี้เนี่ยใกล้ๆเรา
ฟาดขึ้นมาใกล้เราเนาะ เจอเจอเจอ
เสาหาเสาหา
สุดยอดสุดยอดขนลุกกว่าไม่คิดว่าจริง
ภูเขาน่ะ
แต่เพื่อนจะชอบกล้อง
ๆเออ
ขยับเข้ามาใกล้ ยี่ยี่สี่ห้ายี่หก
ยี่หกยี่หก สุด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  แต่สีลูกแรก มันมีแต่สีแดงๆพุ่งวูบมานะ เท่าที่พี่จับได้
ได้ไหม
ได้แต่หนูต้องกดให้ทัน
ต้องกดกดทาน
เอาเป็นชุดๆครับ ลูกเขาทัน
สามสิบห้าพอดี
สามสิบห้าแล้ว
ขออีกไหมขออีกไหม
เอาเหรอ
ขออีกไหมขออีกไหม
แล้วแต่ท่านจะแล้วแต่ท่านจะแล้วแล้วแต่ท่านจะ โอ้ยขอบคุณครับ ดีใจค่ะ ทัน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 
สามเก้านะสามเก้า
เออมันไก่เอาสามอยู่
ของเขาทันของเขาทัน
มันก็คือแต่มองเก่าเลยเนอะ
เนาะขึ้นที่เดียวนะรู้สึกอะพุ่งซ้ายขวาหน้าหลัง ทัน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 ดูผ่านกล้องดูผ่านกล้อง นี่ของเขาทันเด้อ
เขาไม่ทันทางนี้น่ะ
ของเขาดูผ่านกล้องเด้อ
สี่สิบสอง
สุดสุดซูมไว้ซูมไว้ โอ้ ยืนบัง
กลางร่มไม่ยายหน่อย
สี่สิบห้าสี่สิบห้า ฝนก็ตกแรง ขึ้นไป หกเอ็ดแล้วหกเอ็ดแล้ว
มันขึ้นตรงมุมพอดีน่ะ
พุ่งเลยพุ่งซ้ายขวาเลย
ไปไหนเดินไปแล้วมองไป
โอ้สุดยอดสุดยอด สวยนะพุ่งทุกทิศทุกทางเลยอ่ะ
หกสิบสอง
หกสิบสองแล้วพี่ว่า
หกสิบสองไม่หกสิบสาม เขานับทีละสองรอบกันละ
ห้าหกสี่หกห้าหกห้า หก หกสิบห้าหกสิบห้าครับ สามลูกสามลูก สามลูก
โอ้ยมาพอดีเลย
โอ้โชคดีมากเลยเป็นอะไรที่โชคดีมากจริงๆ พี่พรกลับแล้วเหรอ สี่แปดสี่แปดสี่
เราต้องอย่าตั้งใจ
แปดห้าครับผม โอ้ท่านอยู่ตรงนี้แล้วนี่ พี่ตั้งไว้แค่สามห้าเองนะนี่แค่สามห้าพี่ก็ดีใจมากแล้ว โอ้พี่เบา พามาถูกที่พี่พรพามาได้ที่ ต่อมไปรับมาสุดยอดกว่า เอาถ้าไม่มีต้อมทุกอย่างจบ จริงๆ